สวยดีธรรมชาติ มีลำธารน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำมายิ้ม กินขนมเต็มปาก <laughs> สวีเดนธรรมชาติเขาจะแบบว่าเยอะเขา อนุรักษ์ธรรมชาติ บางทีบ่อเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมามาตามธรรมชาติเขาก็จะขุด แล้วก็ให้น้ำมันไหลมา โอ้ยดอก อุ้ยดอกไม้เต็มเลยอะ ดูสิ อืม เนี่ย ถ้าบางทีเราปลูกสี่ห้าต้นเงี้ยมันก็จะขึ้นแบบ ขึ้นเยอะมากอะ มันจะขึ้น ไปเรื่อยๆ ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ลมแรงนิดนึง ดอกไม้เยอะ ดู เยอะ เยอะมากเลย และไอ้ต้นสูงๆใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกแบบดอกเต็มต้นเลย อุ้ยดูดิ อืม ดอกน่ารักมากเลย ลมแรงหน่อยนะคะ นี่ดู น่ารักมากเลยอ่ะ มีหลายสีด้วย เยอะมาก มันขึ้นเองนะเนี่ย โอ้โหแบบเยอะมาก ดูค่ะ เยอะมากอ่ะ ดอกมันจะแบบมีสีขาว ลายม่วงขาวนี่ สีม่วงก็มีนี่ เห็นไหมน่ารักมากเลยอ่ะ ดู สวย คือแล้วที่มันกำลังแบบกำลัง โต โอ้โห เยอะมาก รอบตัวเลย สีเหลืองก็มี เห็นไหม เยอะมากเลยอ่ะ จะย้อนแสงหน่อยนะคะ จะให้ดู ดูสิ อู้น่ารัก น่ารักมาก คือจะเยอะไปไหนนี่ เห็นไหมมันจะมี ลายม่วงขาว เยอะ โอ้โห ขึ้นเต็มไปหมดเลย ดูสิ เยอะมากเลย มันกำลัง มันกำลังโรยด้วย แล้วก็กำลังที่ขึ้นใหม่กำลังบาน ดูดิ อื้อหือ ย้อนแสงทำไม ขึ้นกันแบบแน่น เบียดกัน เบียดกันแน่นมากเลย ดู โอ้โห ดูนะคะ ดูนี่ เบียดกันแน่นมาก ดูเต็มไปหมดเลย อากาศดีๆวันนี้ ก็เลยมา คุณสาก็พาขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่น อุ้ยน่ารัก พาชมธรรมชาติไปเรื่อยเปื่อยนะคะ สวัสดีครับ Say hello to everyone. Okay. Say hello to everyone.
สวัสดีครับ คุณสวัสดี
<laughs> ไหม
คุณสวัสดีไหม
<laughs> Titta, jättefin. เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นที่
เออ
แถวบ้านแหละค่ะ ใกล้ๆบ้านห่างกันประมาณสิบกว่ากิโล ไปต่อที่อื่น แต่ว่าเกิด
Och den heter gärdsgård. Paketen gjorda förr i tiden.
อืม
Jättesvår att göra.
ไปต่อจ้า ตามคุณแม่ผาไปนะ ตามคุณแม่ผาไปนะคะ